Yaris ปี 2015 คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้น สำหรับใครที่หาอยู่วันนี้พี่ปลาพารถเข้าใหม่มาแนะนำกันแล้วนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris นะคะ 1.2e ปี 2015 เกียร์อัตโนมัตินะคะสำหรับเพื่อนๆที่หาอยู่ผ่อน 5,000 กว่าบาท ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ภายในคันนี้นะคะ เราสปามาให้แล้วทั้งคัน แถมแม็กและยางเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกแม็กเลือกลายยางได้เลยโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย กระจังด้านหน้าเดิมๆมาจากโรงงาน เครื่องยนต์เดิม เชื้อเพลิงเป็นเบนซิน จะเติม 95 จะเติม E20 สามารถเติมได้หมดเลย ด้านหลังก็จะสามารถเก็บสัมภาระได้จุๆเลยนะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้าระบายความร้อน จอดกลางแดดก็ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ เพื่อนๆดูแลง่าย กุญแจนะคะจะเป็นกุญแจรีโมทพวงมาลัย power กระจกรอบด้านเป็นกระจกไฟฟ้าหมดแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่หาอยู่นะคะ แนะนำเลยประหยัดน้ำมัน ประหยัดการเดินทางนะคะ แนะนำ Toyota Yaris ปี 2015 เกียร์ออโต้คันนี้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะมาดูตัวจริงนะคะ มาดูตัวจริงของรถ Toyota Yaris คันนี้ได้ที่ถนน 9 กิโลศรีราชาใกล้วัดพระประธานพร หรือสามารถสอบถามได้ทาง inbox ได้เลยนะคะ พี่ปลาเป็นคนดูแลตอบเองค่ะ